การประชุมใหญ่นะครับของ สหพันธ์โตโยต้าแห่งประเทศไทย ซึ่งมีท่านดร.บัวบานนะครับเป็นประธาน แล้วก็ทาง ท่านมานิต พรหมการีย์กุลก็เป็นประธานสภาองค์การจ้างยานยนต์ประเทศไทย ผมมาพร้อมท่านอธิบดีกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานและข้าราชการกระทรวงแรงงานทุกกรมเพื่อมารับฟังแล้วก็ มาร่วมเป็นเกียรติ ซึ่งเป็นการ ประชุมใหญ่แล้วก็ที่ผ่านมาสหพันธ์โตโยต้านั้นเป็นสหพันธ์ที่แข็งแรง แล้วก็มีสมาชิก รวมๆแล้ว 76 สหภาพนะครับ มีสมาชิกเกือบ 50,000 คน ที่ผ่านมาประเทศไทยต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจที่ยังดีที่ยังรักษาได้อยู่ก็คือภาคธุรกิจส่งออก ยิ่งเฉพาะยานยนต์ ท่านนายกรัฐมนตรีท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็ให้นโยบายมาตลอดว่ารักษาการจ้างงาน รักษา ธุรกิจส่งออก ตั้งแต่โครงการ วัคซีนม.33 มาช่วยในโรงงาน โครงการ Factory Sandbox ดูแลป้องกัน 100% ไม่ให้มีการหยุดกิจการ โดยเอาระบบสาธารณสุขเดินคู่กับเศรษฐศาสตร์คู่กัน ไม่มีสิ่งใดนำไม่ใช่เอาสาธารณสุขนำหน้าหรือเศรษฐศาสตร์นำหน้าทุกอย่างต้องเดินคู่กันให้ได้ ทั้งการรักษาป้องกันดูแลแต่ธุรกิจต้องเดินได้ นี่คือ Factory Sandbox ที่ทำให้ธุรกิจส่งออกแข็งแรงอยู่นะครับ ก็จริงๆแล้ววันนี้เองก็ทางโตโยต้าเองก็ทางสหพันธ์โตโยต้าเองก็ มีการพูดคุยถึงเรื่องการทำงานปีหนึ่งที่ผ่านมา แล้วก็ต้องขอบคุณที่ทางผู้บริหารที่เป็นนักลงทุนก็ยังดูแลผลตอบแทนอย่างดีนะครับ เพราะว่าภาคอุตสาหกรรมผลิตยานยนต์ยังดีอยู่ แล้วจริงๆแล้วการที่เราปกป้องรักษา ธุรกิจส่งออกได้เนี่ยต้องยอมรับว่าผมเอง ได้คุยกับทางผู้นำภาคแรงงานเป็นหลัก เลยรู้ปัญหาตั้งแต่ล่างขึ้นมาเลยว่าต้องแก้ยังไงต้องไปยังไงถึงจะทำให้จบ เราไม่ได้คุยผู้บริหารนะเราคุยกับผู้นำภาคแรงงานทั้งหมด บางทีผู้บริหารบางท่านมาพบมาขอบคุณผมบอกให้ขอบคุณทางสหภาพที่คุณมีอยู่เนี่ยแหละคุณต้องให้เขารู้ว่าสหภาพที่เขามีอยู่เนี่ยแข็งแรงและเป็นตัวที่ปกป้องบริษัทเป็นตัวที่รักษาบริษัทให้อยู่รอดในสถานการณ์ที่เป็นวิกฤตของโลกนี่คือสิ่งที่ ทุกท่านเห็นภาพว่า วันนี้จะเห็นภาพแล้วว่าการที่ใช้แรงงานสัมพันธ์มวลชนสัมพันธ์หรือสหภาพต่างๆที่แต่ละองค์กรมีอยู่เนี่ยมันเป็นประโยชน์อะไร แล้วก็ฝากให้กับนักลงทุนทุกท่านทราบว่า ทางสหภาพแรงงานหรือทางสมาพันธ์สหพันธ์ต่างๆหรือสภาองค์การต่างๆเนี่ย เขาทำงานเพื่อพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ซึ่งเป็นสมาชิกนะฮะแล้ววันที่เกิดวิกฤตของโลกวิกฤตของโควิด พวกเขาเหล่านี้ออกมาต่อสู้แล้วก็มาปกป้อง แล้วก็มาพบผมมาหาทางช่วยเหลือกัน จนทุกวันนี้ธุรกิจส่งออก เราสามารถปกป้องได้ นี่คือนโยบายรัฐบาลนะครับขอบคุณครับ